เคยสงสัยไหมครับว่ารถขุดทำงานยังไง ถึงสามารถขุดดินได้อย่างแม่นยำทุกจังหวะ เบื้องหลังพลังนั้นคือระบบไฮดรอลิก ที่แปลงแรงดันน้ำมันให้กลายเป็นแรงขุดมหาศาล เมื่อผู้ขับขยับจอยสติ๊ก สัญญาณจะถูกส่งไปยังวาล์วควบคุมแรงดันน้ำมัน ปั๊มไฮดรอลิกจะส่งแรงไปยังกระบอกสูบที่ต่อกับบูม แขนและบุ้งกี๋ บูมทำหน้าที่ยกขึ้นลง แขนทำหน้าที่ดึงเข้าหรือผลักออก ส่วนบุ้งกี๋คือจุดที่สัมผัสดินโดยตรง ใช้ขุด ตัก และยกวัสดุขึ้น ทุกครั้งที่บุ้งกี๋ฝังลงดิน แรงดันไฮดรอลิกจะเพิ่มขึ้นอย่างแม่นยำ แรงนั้นถูกส่งผ่านท่อแรงดันสูง ที่ออกแบบให้ทนความร้อนและแรงดันมหาศาล ระบบนี้ทำให้รถขุดทำงานได้ราบรื่นต่อเนื่อง แม้ในพื้นที่ดินแข็งหรือชื้น ขณะยกดินขึ้น ตัวเครื่องจะถ่ายแรงไปยังโครงสร้างช่วงล่างให้มั่นคง และเมื่อหมุนตัวบนนำดินไปเท ระบบหมุน Slewing Motor จะควบคุมทิศทางอย่างนุ่มนวล ทุกการเคลื่อนไหวเกิดจากการทำงานร่วมกันของเครื่องยนต์ ปั๊มและวาล์วควบคุม จึงไม่แปลกที่รถขุดสามารถขุดดินได้แม่นยำ เหมือนมือคนแต่ทรงพลังกว่าหลายเท่า การออกแบบนี้สะท้อนความชาญฉลาดของวิศวกรรมญี่ปุ่น ที่เน้นสมดุลและความทนทาน และทุกคันที่ CNPTractor จะถูกทดสอบแรงขุดและระบบไฮดรอลิกก่อนส่งถึงลูกค้า เพื่อให้มั่นใจว่าทุกจังหวะการขุดนั้น แม่นยำ ทรงพลัง และพร้อมลุยทุกไซต์งานจริง